Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Khanngern Channel
สวัสดีครับ น้องขันเงิน มาพบกับ Khanngern Channel วันนี้อีกแล้ว วันนี้จะมาเปิดกล่องของขวัญที่เพื่อนๆให้กันมา พ่อแม่ให้กันมา ตาก่อนเดี๋ยวไปแกะของขวัญกัน อ่ะมานี่มานี่แม่พาไปแม่พาไป เฮ้ย ลืมตาครับ
ชอบมากเลยคร
ชอบไหมคัรับ
บ ชอบครับ
อ่ะมาเดี๋ยวแกะของขวัญกัน แกะเลยค่ะเอาตัวไหนดี แกะอันไหนดีครับ
ตัวนี้หมดครับ
ได้เลยครับ อันนี้ใครให้มา
ยายครับ
ยายซื้อให้นะครับ เดี๋ยวลองแกะดิมันเป็นอะไรอะ
เป็นที่
ที่ตกปลา แกะเลย มียายให้แล้วก็แม่กับป๊าให้น้อง ได้ข่าวว่าปีนี้ได้จักรยานด้วยเหรอฮะเรา ใช่ไหมครับ แล้วน้องขี่จักรยานเป็นยัง
เป็นครับ
เป็นแล้วเหรอ แกะได้ไหม
มีสติ๊กเกอร์
ดูดิแกะ ข้างหลังมีปลาหลายอันเลยนะเนี่ย เอาลงมาแกะข้างล่างไหมลูก มานั่งข้างล่างมา
ได้ครับ
โห ตกแต่งสวยเลย ใครตกแต่งให้เนี่ย
แม่ครับ
อ้าวแม่ตกแต่งเหรอ
และพ่อ
อ่ะแกะแล้วครับ แกะแล้วครับ ข้างหลังเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยว พรุ่งนี้วันหยุดอะไปถ่ายหญ้าด้วยนะ ไปตัดหญ้านะ ไหนดูสิ แกะนานจัง แกะแล้วก็เทปก่อน ไม่ต้องห่อเลยใช่ไหม
ไม่ต้องห่อครับ
แกะ ได้ไหมลูก กรรไกรไปไหนครับกรรไกร ให้ป๊าป๊าเอากรรไกรมาให้ดีกว่า กรรไกร เดี๋ยวรอป๊าป๊าเอากรรไกรมาให้
ข้างหลัง
ชอบตัวไหนมากที่สุดดูดิมันมีตัวอะไรบ้างเรามาดู มีกี่ตัว ตกได้จริงไหมเนี่ยพอดีเนี่ยเอาไปเล่นทะเลได้เลย
สามตัว
มีหลายตัวเลย
สามตัวเลยครับ
มีปู กุ้ง มีปลาหมึกมีเต่า
หนึ่ง
มีปลา เยอะแยะเลย กรรไกรอยู่ตรงนู้นมีอันนึง
คุณแม่ลืมตัวหนึ่งครับเป็ด
เป็ด แกะได้เรียบร้อยแล้ว เอามาเล่นเลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นอะไร เอาใส่กระเทปออกก่อน โหได้หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วเริ่มจากอันนี้ก่อน
สีสันสดใส นี่เป็นอะไรครับ
ก็จะเป็นที่ตกปลาครับ
นี่ตกปลา
ก็จะมีอันนี้มาให้
ตะขอเกี่ยวเหรอ ตะขอ มีที่ตกปลาให้2อัน เดี๋ยวสิ ต้องใส่เชือกด้วยลูก ใส่เชือกด้วยครับ อุ้ย มันพันกันแล้ว จะได้ตกไหมเนี่ยวันเนี้ย ฮะ
น่าจะไม่ได้
ลองทำอันนี้ อันนี้มีเชือกไหม นี่หนูทำอันนี้เลย นี่แกะอันนี้เลย ใส่เลยครับ
แต่ผมงงว่าอันนี้มันใส่ยังไงครับ
จะได้ตก ตกเราต้องหาน้ำมาตกไหม
แม่อันนี้ใส่ยังไงครับ
ตกต้องหาน้ำมาใส่ไหมลูก มีอะไรบ้าง มี เต่า มีเต่า น่ารักอยู่นะ อันนี้ก็เป็น ปลาหมึก ต้องเอาไปเล่นกับใส่น้ำ อ๋อ นี่ไง นี่เขาจะมีนี่มีหู มีหูตรงนี้ให้มาไปสำหรับตก มีปลา มีหู น่ารัก ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้หน้าคล้ายขันเงินเลยอ่ะ ขันเงิน <laughs> ทำปากเหมือนน้อง ต่อไปก็เป็น ปู ปูตัวนี้กุ้ง กุ้ง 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 ปูอยู่นี่ ปูอยู่นี่ ปูสีหวานมากเลย อ๋อยแกะไม่ออก แกะไม่ออกเลยนะ
ใส่ฟูน่าจะมีก้าอัพทรงพลังนะครับ แกะไม่ได้
เอาปลาตัวนี้มาให้นี่ ตัวนี้ก็น่ารัก
นี่ครับเราก็จะมีแบบ
มีที่ตัก อันนี้เป็นอะไรครับ เป็ด
แล้วผมมีที่เอา
ได้นะครับครบแล้วเดี๋ยวเอาอันอื่นมาแกะดูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอาไปเล่นใส่น้ำเล่น แล้ว น่าจะสนุกกว่านี้ เอาชิ้นใหม่มาดูครับ ดูชิ้นอื่นเร็ว นี่แม่อยากเห็นไอ้นั้นนี่ไอ้สีแดงๆเนี่ยเป็นอะไร
เป็นเรื่อยครับแต่ว่าต้องใส่แต่
เนี่ยเอามาดูครับ เอามาดูนะครับ
ก็สามารถแกะได้เลยค่ะ
แกะเลยครับ ต้องใส่ถ่านไหมเดี๋ยวดูสิ
ต้องใส่ครับ
ใส่ถ่านไหมครับ
ต้องครับ
นี่ดึงตรงนี้ได้เลยไหมครับดึงตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ได้เลย อ๋อต้องใส่ถ่านด้วย
แล้วก็เอาอันที่ไม่ต้องใส่กัน
นี่เป็นเลื่อย ถ่านอยู่ไหนเดี๋ยวเราเอาถ่านมาใส่
โอเคครับ
แม่ใส่ถ่านมาแล้วโอ้โหนี่แม่ไปใส่ถ่านมาดูน้องๆดูนะโอ้โหมันหมุนได้นะเนี่ย เลื่อยได้หรือเปล่าเนี่ย ชอบไหมครับป๊าป๊าซื้อให้
ได้ครับ
นู่นป๊าป๊าซื้อให้อีกอันนึงกระปุกออมสินนะครับ เอามาแกะที่เป็นยังไง แกะเลยแกะเลยลุ้นสีมีสีอะไรบ้างดูสิสีฟ้าชมพูเหลือง เขียวหนูได้สีอะไรสีฟ้า กระปุกออมสินเก็บเงิน วิมีอะไรมาด้วย
นี่ครับ
ลองไขครับ เปิดได้ไหม แกะแกะแกะ อ๋อเป็นแบบเซฟตู้เซฟ มีกุญแจไข ต้องไขก่อนหรือเปล่าลูก
เปิดให้แล้ว
ใส่รหัสผ่าน นี่แม่ไขให้ ไหนไหนแม่ดูนะ เปิดลองเปิด อ๋อน้องหนูจับไว้ก่อนเดี๋ยวนี้เปิดทางนี้นี่ อันนี้คือล็อก อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับ หมุนทางซ้ายอ่ะลองเปิดครับ ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบต้องใส่รหัสหรือเปล่า มีเสียงด้วย เดี๋ยวน้องลองหมุนใหม่ เปิดไหมเปิดใหม่สิ อันนี้แบบหยอดแบงค์เอ้ยอันนี้หยอดเหรียญ อันนี้หยอดแบงค์ หยอดได้ทั้งแบงค์ทั้งเหรียญอ่ะไหนขอดูหนะครับ นี่น่ารัก ข้างหน้านี่น่าแม่ว่าน่าจะเป็นแบงค์ ข้างหลังน่าจะหยอดเหรียญเดี๋ยวดูกุญแจนะครับ ขอดูกุญแจนะครับ เปิดไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวแม่ลองเปิดใหม่อีกรอบ น้องช่วยแม่จับหน่อยลูก จับหูไว้ โอ้ยังไม่ทันได้ใส่เงินเลย เปิดไม่ออกแล้ว เซฟหนา อุ๊ยมีไฟตรงนี้ด้วย หรือว่า มันต้องใส่ถ่านหรือเปล่า อุ้ย เสียบใหม่ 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 กดยังไง เสียบใหม่ครับ เสียบใหม่ เสียบใหม่ เสียบใหม่สิครับ เสียบกุญแจใหม่ หมุนซ้ายหมุนขวา ลองเปิด ตึ๊บ อ่ะ ลองเปิดสิครับ ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เอาไว้ใส่เงินนะ ชอบไหมครับ
ชอบครับ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.